สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ POCO F6 วันนี้เนี่ยถึงคิวรีวิวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้น้ำหนักค่อนข้างเบามากๆนะ น่าจะเบากว่า F5 179 กรัมนะครับ ถือว่าเบามากๆนะครับ ตัวนี้พกพาเนี่ยสะดวกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูดีไซน์รอบๆตัวเครื่องกันนะครับ ฝาหลังเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ เคาะดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบความโล่งๆนิดนึงนะครับ ไม่โล่งเท่ากับตัว F5 นะ F5 เนี่ยจะค่อนข้างโล่งค่อนข้างเยอะเลย แบบทำให้เรารู้เลยนะว่าฝาหลังเนี่ยเป็นพลาสติกแน่นอนนะครับ สีที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นสีไทเทเนียมนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็น POCO แล้วก็มี 50 ล้านตรงนี้นะครับ สีนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ หลังจากที่ลองจับดูแล้วนะครับ รู้สึกเฉยๆมากนะครับ ก็แก้ด้วยการใส่เคสไปนะครับ ดีไซน์เนี่ยใกล้กับตัว POCO F5 เลยนะครับ วางโมดูลกล้องตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าตัดกล้อง macro ไปนะ มีแค่เลนส์ wide แล้วก็ ultra wide เท่านั้นนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ power ด้านบนก็เป็นลำโพง IR ไมโครโฟนนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีลำโพงอีก 1 ตัวนะครับ เป็นลำโพงคู่ แล้วก็ช่องชาร์จ Type C นะครับ มีไมค์อีก 1 ตัว แล้วก็ช่องสล็อตใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับ กันน้ำกันฝุ่นเนี่ยได้รับเป็น IP64 เลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ เวลาฝนตกอะไรพวกนี้เนี่ยก็พอกันได้นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ เป็นขนาดยอดฮิตของ Xiaomi เลยนะครับ ก็จับมาหลายรุ่นนะครับ ก็เป็นพวก POCO F5 F5 Pro เนี่ยขนาดหน้าจอก็ประมาณนี้เลยนะครับ 6.67 นิ้ว เป็นหน้าจอยอดฮิตมากๆนะครับ แล้วก็ได้รับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K นะครับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างสูงสุดทำได้อยู่ที่ 2,400 nit นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้ หน้าจอ AMOLED เรื่องของการใช้งานทั่วไป การดูหนัง การดูคอนเทนต์ คือมันใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ ใช้งานในร่มนะ แต่ถ้านำไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยอาจจะพอมองเห็นสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้สว่างมากนะครับในตอนที่อยู่กลางแจ้งนะ แต่ก็ยังพอมองเห็นอยู่นะครับ ถ้าแบบแดดจ้าๆเลยเนี่ยอาจจะต้องเพ่งดูสักนิดนึงนะครับถึงจะมองเห็นนะ มาดูเรื่องที่น่าสนใจกันนะครับ ก็คือเรื่องของ CPU Snapdragon 8s Gen 3 นะครับ GPU เป็น Adreno 735 นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น CPU Snapdragon 8s Gen 3 ที่น่าจะเป็นตัวที่อยู่ใน rate ราคาหมื่นต้นๆแล้วนะครับ ก็น่าจะถูกเกือบที่สุดแล้วนะครับใน rate ราคานี้นะคะแนน AnTuTu ที่ test ได้นะครับก็คือแบบไม่ติดพัดลมนะครับคะแนน AnTuTu ได้อยู่ที่ 1,460,000 กว่าคะแนนนะครับ เกือบ1.5 ล้านนะครับ แต่ถ้าติดพัดลมเนี่ยผมได้ test ไว้อยู่ที่1,524,000 กว่าคะแนนนะครับ ได้คะแนนเพิ่มมาในระดับหนึ่งนะครับ คือมือถือทุกรุ่นเนี่ยถ้านำมาเล่นเกมชิปแรงๆชิปตัวท็อปเนี่ยมันร้อนทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ คือเราไม่สามารถแก้อะไรได้เลยนะ เราต้องติดพัดลมช่วยเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆนะครับที่ผมได้รีวิวไปนะ อุณหภูมิเนี่ยแบบราคาหมื่นต้นขึ้น อุณหภูมิเนี่ย45 องศาขึ้นทุกตัวนะครับ แล้วแต่นะครับ บางตัวเนี่ยที่เป็นแบบรุ่นท็อปรุ่นแรงๆสุดๆเนี่ยชิปล่าสุดเลยก็อาจจะร้อนมากกว่านั้นนะครับ มาดูเรื่องเกมที่ผมได้เล่นกันไปนะครับ จะนำมาพูด 4 เกมเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เพราะว่าจะได้นำไปเปรียบเทียบกับตัว iQOO Z9 Turbo ด้วยนะ จะนำมาพูด 4 เกมในคลิปนี้นะครับ เกมแต่ละเกมเนี่ยก็อัดหน้าจอไปด้วย การตั้งค่าเนี่ยผมก็ขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ อยู่มุมขวาล่างเลยนะครับ setting แบบนี้ทุกเกมเหมือนกันหมดเลยนะครับ เกมแต่ละเกมที่ผมได้เล่นไปเนี่ยจริงๆผมได้เคย test ไปแล้วรอบหนึ่งนะ สังเกตดูนะครับในช่องเนี่ยจะมีอยู่ 2 คลิปนะ มีคลิปหนึ่งที่เป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับสำหรับ POCO F6 แล้วก็อีกคลิปหนึ่งประมาณน่าจะ 40 นาทีหรือเปล่านะครับที่ test เกมไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าคลิปนั้นที่ผม test ไปเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าผมไปเจอปัญหาอะไรนะ ซึ่งเวอร์ชันเนี่ยผมก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ อาการที่ผมเจอเนี่ยคือมันกระตุกทุกเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin เกมหนักๆเนี่ยคือกระตุกทุกเกมเลยนะครับ frame rate เนี่ยทำได้ดีแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็ร่วงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตามคลิปนั้นที่เพื่อนๆเห็นไปเลยนะ 90% ของคลิปนั้นเนี่ยก็คือบอกว่าเครื่องผมเนี่ยไม่ได้เป็นแบบในคลิปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมได้ซื้อเครื่องมา ผมก็โหลดเกมลงเกม ลงแอป test อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดตลอด แล้วก็ test ได้เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาเนี่ยก็คือเล่นได้ปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น F5 F5 Pro แล้วก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นตัว POCO X6 นะครับ เล่นได้ปกติเลยนะครับ แต่มาเจอที่รุ่นนี้เนี่ยที่มันมีอาการแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันนะ คลิปก่อนหน้าเนี่ยที่ผมแบบลงเกมแยกเป็นเกมเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาการแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ที่ผมนำมา test ใหม่ให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือผมกดค้างแล้วก็ reboot มา1ทีแค่นั้นนะครับ ก็มา test ใหม่เลย ผล test เนี่ยมันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วกัน ถ้าใครมีอาการแบบนี้ก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับอ่ะเนี่ยครับผมเข้ามาในอัปเดตเนี่ยก็มี patch ความปลอดภัยมาให้อัพนะ มาครับเดี๋ยวมาดูเกมแต่ละเกมที่ผมเพิ่งได้ test ไปเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ เกมแรกเนี่ยเป็นเกม Genshin Impact นะครับ เกมนี้เนี่ยปรับสุดนะครับ เปิด 60 เฟรมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ เริ่มแรกคือเล่นได้แบบลื่นนะครับ ลื่นแบบลื่นนิ่งๆเลยนะครับ 50-60 เฟรมนิ่งๆ สบายๆนะครับ แต่ว่าเล่นไปแบบ 4-5 นาทีเนี่ยเฟรมก็เริ่มลงมาแถวๆ 40 fps แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ อยู่ประมาณ 40 45 แต่ยังไม่เห็นเลข 30 นะครับ แล้วก็มาถึงช่วงเข้า dungeon เข้า dungeon ไปนะครับ frame rate ใน dungeon เนี่ยก็เพิ่มมาประมาณ 7-8 เฟรมนะครับ แต่ก็ยังไม่ขึ้นไปแตะ 50 นะ อุณหภูมิเนี่ยก็อยู่ที่ 46.3 องศานะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นที่ใช้ CPU ตัวนี้นะครับ คืออุณหภูมิเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ 45-46 องศานะครับสำหรับ Snapdragon 8s Gen 3 นะครับ มันไม่ได้เข้าขั้นร้อนนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่อุ่นๆ เกม Genshin Impact นะครับ ต่อมานะครับเกม Wuthering Waves นะครับ เกมนี้ผมปรับเป็นกลาง แล้วก็เปิด 60 fps นะครับ เกมนี้คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเล่นได้อยู่ที่ 30-40 เฟรมนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย FPS มันจะอยู่ที่ 30 เฟรมนะครับ แล้วก็บางช่วงมันจะมีลงไปต่ำกว่านั้นมากๆนะครับ ต่ำแบบ 19 เฟรม 13 เฟรม 8 เฟรมก็มีให้เห็นนะครับสำหรับเกมนี้นะ นานๆทีก็จะมีแบบไปแตะ 60 บ้างนะ เกมต่อมานะครับเป็นเกม Warzone นะครับ เกมนี้เนี่ยผมปรับเป็นกลางแล้วก็เปิด FPS แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ เกมนี้เนี่ยเราเปิด FPS เป็นแบบไม่จำกัดก็จริงนะครับ แต่ว่าพอเราเล่นแล้วเนี่ยเฟรมก็ตันอยู่ที่ 60 นะครับ ไม่ได้ดีดขึ้นไป 70 80 อะไรแบบนี้ไม่มีให้เห็นนะครับ ก็คือเฟรมไม่เกิน 60 fps นะครับ จากที่เราปรับเป็นแบบ ไม่จำกัดนะครับ เล่นไปเนี่ยเฟรมทีแรกมันก็นิ่งๆนะครับ 55-60 นะ แต่พอเราเข้าสู่เกมที่2เนี่ยเกมแรกผมโดนยิงนะครับ พอเข้าสู่เกมที่2เนี่ย FPS ก็มีอาการแบบลดลงมาบ้างนะครับ อยู่ที่ 40-50 เฟรมนะครับ ก็จะมีแบบต่ำกว่า 40 บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากนะครับ ต่อมานะครับเกมสุดท้ายนะเป็นเกม Car X นะครับ เราปรับอยู่ที่ระดับ 4 นะครับ แล้วก็ FPS เป็นแบบไม่จำกัดนะครับ คือนอกเมืองเนี่ย 50-60 นิ่งๆ เลย แต่พอเราแบบขับไปแบบแป๊บเดียวเนี่ยพอเราเจอแบบสะพานเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็ลงไปอยู่ที่ 40-50 เฟรมนะครับโซนที่ผมอยู่เนี่ยตอนนั้นมันก็ยังอยู่นอกเมืองอยู่นะ แต่ก็มีอาการ FPS ลดแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเข้าเมืองไปเนี่ย FPS ก็มีลงไปถึง 30-35 เฟรมเลยนะครับ แต่ก็จะมีเลข 20 ให้เห็นบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งนะครับ แถมให้เกมนี้เป็นเกม PUBG Mobile นะครับ สามารถเปิด 120 เฟรมได้ อันนี้ดีมากๆนะครับ ไม่ได้กินสเปคแต่อย่างใดนะครับ ก็สามารถเล่น 120 เฟรมได้แบบลื่นๆ สบายๆเลย คือเกมส่วนใหญ่ที่ผมนำมา test เนี่ยจะเป็นเกมที่กินสเปคมากๆนะครับ ส่วนเกม ROV PUBG eFootball อะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่กินสเปคไม่มากนะครับ เราสามารถเล่นเกมพวกนี้ได้แบบลื่นๆ สบายๆ อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเรามาเล่นพวก Genshin CarX Wuthering Waves Warzone มันก็จะมีความกระตุกนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องการเล่นเกมนะครับ หลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์ว่าไม่เป็นนะครับ แต่ว่าตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะ ส่วนเรื่องของความร้อนเนี่ยไม่ได้มากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะ ไม่ได้ดีดขึ้นไปแบบ 48 49 50 อยู่ในเกณฑ์ปกติของ CPU ระดับนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับ กล้องเนี่ยตัวนี้เซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Sony Lytia 600 นะครับ มีเลนส์ ultra wide มาให้ 8 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีเลนส์ macro มาให้นะครับ มีเลนส์มุมกว้างแล้วก็เลนส์ wide เท่านั้นนะครับ เลนส์ wide ก็จะเป็น 1x เลนส์ ultra wide เป็น 0.6 นะครับ ตรงนี้ การอัดวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้อยู่ที่ 4K 60 เลย แล้วก็เลนส์ ultra wide ถ่ายอยู่ที่ Full HD 30 เฟรมนะครับ คือโหมดต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดบุคคล โหมดกลางคืน โหมดเพิ่มเติมเนี่ย โหมด 50 ล้าน โหมด slow มีมาให้ครบเลย ก็เดี๋ยวไปดูรูปถ่ายแล้วก็วิดีโอกันดีกว่านะครับสำหรับเครื่องนี้นะที่ผมได้ไปลอง test มานะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองวิดีโอนะครับ ด้านซ้ายคือ POCO F6 นะครับ แล้วก็ด้านขวา C9 Turbo นั่นเองนะ นี่ กันสั่นนะครับ อันนี้คือปิดเป็น off ทั้งหมดเลยนะครับ ด้าน POCO F6 เนี่ยก็เป็นกันสั่นจากชิ้นเลนส์เลยนะครับ เป็นไง โอ้ดูดีเลยนะครับทุกคน จริงๆตัว C9 Turbo เนี่ยก็มีกันสั่นที่สามารถเปิดได้นะครับ ก็มันจะ crop ไประยะหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งนะที่เป็นกันสั่นแบบพิเศษนะครับ จะทำให้มันปรับเป็น Full HD 60 นะครับ POCO ก็มีนะครับ ถ้าปรับแล้วเนี่ยของ POCO จะกลายเป็น Full HD 30 นะ อันนี้ผมอัดอยู่ที่ 4K 60 ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นไง เดี๋ยวผมจะเดินมาครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะครับ กับปิดกันสั่นทั้งหมดนะครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับ บางทีผมอาจจะพูดผิดพูดถูกนะ มาครับ ตอนนี้ผมเปิดกันสั่นแบบพิเศษทุกอันแล้วนะครับ ด้าน POCO เนี่ยจะเรียกว่าวิดีโอนิ่งนะ แล้วก็ด้านตัว C9 Turbo เนี่ยจะเรียกว่ากันสั่นแบบพิเศษนะครับ มา ลอง test ดูนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ความต่างก็คือตัว POCO เนี่ย ได้แค่ Full HD 30 นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับ อันนี้ย้อนแสงเลย อีกอันนึงนะครับ จะ test อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือการ test กันสั่นแบบ ปิดไว้นะครับสำหรับ POCO แล้วก็สำหรับ C9 Turbo เนี่ย จะเรียกกันสั่นนี้ว่ากันสั่นมาตรฐานนะครับ มา เป็นยังไงใช้ได้ไหมทุกคน ประมาณนี้นะครับ
จากที่ไปดูรูปกันมาแล้วนะครับ ก็คือรูปส่วนใหญ่ที่ผมถ่ายมาเนี่ยสีจะค่อนข้างแบบสดมากๆนะครับ รูปแต่ละรูปนะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องกล้องนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับกับชาร์จไว 90 วัตต์ ตัวนี้คือชาร์จไวมาก หัวชาร์จมีมาให้ในกล่องเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจับเวลานะระหว่างเล่นเกมนะครับก็คือเล่นไปทั้งหมดเนี่ย1ชั่วโมง 10 นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก 100% ลดไป 71% นะครับก็ลดไปประมาณน่าจะ 29% หรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองบวกกันดูนะครับถือว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับเพราะว่าเราอัดหน้าจอไปด้วยเราเปิดโหมดประสิทธิภาพไปด้วยนะครับกินแบตประมาณนี้เลยนะครับก็เราเล่นเกมเนี่ยผ่าน Wi-Fi นะครับไม่ได้ผ่าน 5G นะถ้าผ่าน 5G เนี่ยก็อาจจะลดมากกว่านี้นะครับมาสรุปกันนะครับสำหรับ POCO F6 เครื่องนี้นะกับ Snapdragon 8s Gen 3 นะครับคือการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเกมแบบพวก ROV PUBG Call of Duty Mobile เนี่ยมันเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามาเจอพวก Genshin Warzone Wuthering Waves CarX อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เล่นได้ลื่นนะครับ แต่ว่ามันจะลื่นแบบแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะแล้วก็จะมีอาการแบบ FPS ร่วงอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าบางคนก็ไม่เจอนะครับ อันนี้คือการรีวิวของผมเองนะครับ ผมได้เจอมากับตัวเองเท่านั้นนะครับ ผมก็อยากให้คนที่ดูคลิปนี้เนี่ยลองอ่านคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปก่อนนะครับ ก็อันนี้คือประสบการณ์ที่ผมได้ไปเจอมานะ ส่วนวิธีการแก้นะครับ ถ้าใครเจอแบบผมเนี่ยผมอยากแนะนำให้ลองติดพัดลมเพิ่มดูนะ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับการติดพัดลมเนี่ย ส่วนเรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับ เรื่องของกล้อง เรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ การเล่นโซเชียลต่างๆ การดูหนังดูคอนเทนต์เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการรีวิว POCO F6 เครื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะครับในการลดราคาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมเห็นเนี่ยเริ่มต้นนะครับแรม8 ROM 256 จะอยู่ประมาณ 17,000 19,000นะครับบางช่วงก็ลงไปประมาณ 14,090 บาทนะครับส่วนแรม12 ROM 512 ที่ผมถืออยู่เนี่ยราคาช่วงลดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 11,000 นะถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้พิกัดเนี่ยผมก็แปะไว้ให้แล้วด้านล่างใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดู ROM CN สำหรับ Redmi Turbo 3 ที่เป็นแฝดของ POCO F6 ลองคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะนำมา test แล้วก็เทียบให้ดูนะครับ